ย้อนกลับไปเมื่อสองร้อยปีก่อน หมู่บ้านป่าพรายเป็นสถานที่ที่สงบสุข จนกระทั่งเกิดสงครามระหว่างสองตระกูลใหญ่ ตระกูลเหมทองและตระกูลศิลา ซึ่งต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงทรัพย์สมบัติ ตระกูลเหมทองได้ลักพาตัวหญิงสาวนามว่า แม่พราย ลูกสาวของตระกูลศิลา และเผาทั้งเป็นเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้กับศัตรู ก่อนตาย แม่พรายได้เปล่งคำสาปเลือดต่อเลือด วิญญาณต่อวิญญาณ หญิงสาวผู้กล้าหาญลูกสาวชาวบ้านชื่อแก้ว พ่อหมื่น พ่อของแก้วผู้ซ่อนความลับสำคัญบางอย่างเกี่ยวกับตำนาน ตาปรัง หมออาคมผู้เชี่ยวชาญในพิธีกรรมโบราณ แก้วกลับจากเก็บสมุนไพรและเผชิญหน้ากับเงาดำลึกลับในคืนพระจันทร์สีเลือด เงานั้นไม่ได้แค่กระซิบชื่อเธอ แต่ยังทิ้งรอยมือดำไว้บนบานประตูบ้าน หลังจากนั้น ความฝันร้ายเกี่ยวกับหญิงสาวในเปลวไฟเริ่มตามหลอกหลอนเธอ แก้วตัดสินใจปรึกษาตาปังเพื่อหาคำตอบ ตาปังเล่าว่า เงาพรายศพจะล่าผู้ที่เกี่ยวข้องกับบาปในอดีต ที่ยังไม่ได้รับการชำระล้าง แก้วไม่เชื่อว่าตนเองมีส่วนเกี่ยวข้อง แต่พ่อหมื่นกลับมีท่าทีรุกลี้ลุกลน แก้วเริ่มสืบเรื่องราวจากอดีตครอบครัวตน พบว่าเราบรรพบุรุษของเธอเป็นหนึ่งในผู้ลอบสังหารตระกูลศิลาในอดีต ทำให้คำสาปเริ่มมีผลต่อทายาทของผู้กระทำ ตาปังเตรียมพิธีกรรมเพื่อสะกดเงาพรายศพ แต่แก้วกลับจำทำหน้าที่ตัวล่อ เพื่อให้เงาปรากฏตัวที่ศาลกลางหมู่บ้าน ขณะเดียวกัน เงาพรายศพเริ่มไล่ล่าคนในหมู่บ้านทีละคน โดยเลือกเหยื่อที่เกี่ยวข้องกับคำสาป ในระหว่างนี้ ตาปังได้ค้นพบว่าแม่พรายไม่ได้ต้องการเพียงการแก้แค้น แต่ยังต้องการบางสิ่งที่ถูกซ่อนจากเธอในช่วงตาย สิ่งนั้นคือ หินศิลา ซึ่งเป็นสมบัติล้ำค่าที่ทำให้วิญญาณของแม่พรายยังคงไม่สงบ แก้วพบว่าสร้อยหินศิลาถูกเก็บในหีบไม้เก่าแก่ที่บ้านของพ่อหมื่น พ่อของแก้วยอมรับว่าเขารู้เรื่องคำสาปนี้มาโดยตลอด และเก็บสร้อยไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ใครปลุกพลังของแม่พราย ในคืนสุดท้ายของพิธีกรรม แก้วตัดสินใจว่าจะคืนสร้อยให้วิญญาณแม่พราย เพื่อยุติคำสาป หรือจะทำลายสร้อยและเผชิญกับผลลัพธ์ที่ไม่อาจคาดเดา ค่ำคืนที่ทุกคนรอคอยมาถึง พระจันทร์เต็มดวง สีแดงฉานลอยอยู่กลางฟ้า หมู่บ้านปกคลุมไปด้วยหมอกหนาและความเงียบงัน เสียงแมลงกลางคืนที่เคยดังระงมเงียบสงัดเหมือนสิ่งมีชีวิตต่างพากันหลบซ่อน แก้วในชุดผ้าขาวยืนอยู่ที่ศาลกลางหมู่บ้าน เธอกำสร้อยหินศิลาในมือแน่น ขณะที่รอบตัวเธอมีวงพิธีที่ประกอบไปด้วยเทียนสิบสองเล่ม และสายสิญจน์ที่มัดไว้รอบพื้นที่ ตาปรังยืนอยู่ด้านข้าง ร่ายมนต์ด้วยเสียงต่ำและหนักแน่น บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด จำไว้ แก้ว หากมันพุ่งเข้ามาใกล้เจ้า อย่าขยับ พิธีนี้ต้องการให้เจ้าเป็นจุดศูนย์กลาง มันจะจบสิ้นเมื่อเจ้ายื่นสร้อยคืนให้มัน ตาปรังกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจัง ลมพัดแรงจนเปลวเทียนไหววูบ ความเงียบถูกแทนที่ด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ค่อยๆดังขึ้น เสียงนั้นแหบแห้งและเย้ยหยัน เหมือนมันมาจากอีกโลกหนึ่ง เงาดำค่อยๆก่อตัวขึ้นจากหมอกหนา สูงใหญ่และน่าหวาดกลัว ดวงตาของมันแดงฉาน จ้องตรงมาที่แก้ว ข้ารอคอยคืนนี้มานาน ยื่นมันมาให้ข้า เงาดำตะโกน เสียงของมันก้องสะท้อนในหูของทุกคน แก้วพยายามไม่ตัวสั่น เธอยกสร้อยขึ้นสูง แต่เงานั้นกลับพุ่งเข้ามาหาเธออย่างรวดเร็ว แก้วถอยหลังจนเกือบล้ม แต่ทันใดนั้นตาปรังก็โยนผงศักดิ์สิทธิ์ลงไปในวงพิธี เงาดำชะงักพร้อมเสียงกรีดร้องดังลั่น ขณะที่เงาดำลึกลงในวงพิธี เสียงของแม่พรายดังขึ้นแทน เจ้าคิดว่าคืนสร้อยให้ข้าแล้วทุกอย่างจะจบงั้นหรือ เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความจริง เจ้ายินดีที่จะรับผลจากบาปที่บรรพบุรุษของเจ้ากระทำหรือไม่ แก้วนิ่งเงียบชั่วขณะก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ใช่ หากการยอมรับความจริงจะช่วยให้เจ้าพ้นทุกข์ ข้ายอม ทันใดนั้น เงาดำเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง กลายเป็นหญิงสาวในชุดขาวผมยาว สายตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้า แม่พรายค่อยๆเดินเข้ามาหาแก้ว และเอื้อมมือรับสร้อยนั้นไปจากเธอ เจ้ากล้าและซื่อสัตย์ นี่คือสิ่งที่ข้าต้องการ ความยุติธรรมและการยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากแม่พายรับสร้อย เธอหลับตา และร่างของเธอเริ่มสลายเป็นละอองแสงสีทอง คำสาปที่กักขังเธอไว้ถูกปลดปล่อย เธอจากไปพร้อมกับสายลมอ่อนๆ และเสียงกระซิบสุดท้าย จงรักษาสิ่งที่เจ้ารักไว้ให้ดี และอย่าปล่อยให้ความโลภกลับมาทำลายมันอีก เมื่อทุกอย่างสงบลง แก้วล้มลงด้วยความเหนื่อยล้า ตาปรังประคองเธอไว้พร้อมกล่าวว่า เจ้าได้ช่วยทั้งหมู่บ้าน และช่วยดวงวิญญาณของแม่พรายด้วย เจ้าคือผู้กล้าตัวจริง หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แม้ว่าชาวบ้านจะยังคงหวาดกลัวตำนานนี้ แต่เรื่องราวของแก้วถูกเล่าขานเป็นตัวอย่างของความกล้าหาญและการยอมรับความจริง